ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในประเด็นของการลงทะเบียนในมาตรการเราชนะกันนะครับซึ่งมีหลายๆท่านเนี่ยลงทะเบียนไม่ผ่านกรอกข้อมูลไม่ได้เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเราจะมาคลายข้อสงสัยต่างๆเหล่านี้กันนะครับแล้วก็วิธีการลงทะเบียนให้ผ่านเนี่ยทำอย่างไรนะครับ สำหรับในมาตรการเราชนะนะครับเขาก็เปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.เราชนะ มาตั้งแต่วันที่ 29 กุมภาพันธ์แล้วนะครับแล้วก็จะเปิดให้ลงทะเบียนไปจนถึง 12 กุมภาพันธ์ 64 โดยเขาเปิดให้ลงทะเบียนในแต่ละวันตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกานะครับย้ำกันตรงนี้นะครับว่าเขาเปิดให้ลงทะเบียนสำหรับผู้ที่ไม่เคยใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันมาก่อนนะครับยกเว้นผู้ที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 2 ในรอบเก็บตกเนี่ยนะครับแต่ว่ากดยืนยันสิทธิ์ตัวตนไม่ทันที่ต้องมาลงทะเบียนในรอบนี้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน ตรงนี้นะครับเป็นการย้ำเตือนถึงการตรวจสอบข้อมูลที่ต้องใช้กรอกลงในแบบฟอร์มให้ครบถ้วนนะครับและตรงตามบัตรประจำตัวประชาชนกรณีที่ท่านไม่มีชื่อกลางก็ไม่ต้องกรอกข้อมูลใดๆนะครับรวมถึงมีจุดสังเกตหลายๆจุดที่มักจะผิดพลาดกันบ่อยๆนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะครับ สำหรับในตัวอย่างในภาพนี้นะครับการลงทะเบียนเนี่ยเราจะต้องตรวจสอบอันแรกเลยนะครับเรื่องที่1เนี่ยก็คือเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักท่านจะต้องตรวจให้ถูกต้องและครบถ้วนทั้ง13หลักนะครับแล้วก็ไม่ต้องใส่เครื่องหมายขีดคั่นกลางระหว่างตัวเลขด้วยนะครับ ในข้อที่2เนี่ยชื่อกลางถ้ามีนะครับ นามสกุลตรวจดูสระและคำสะกดให้ดีนะครับเช่นสระเอหรือสระแอเป็นต้นไม่ต้องใส่คำนำหน้าชื่อนะครับใส่แต่ชื่อ3รหัสหลังบัตร12หลักนะครับตรงนี้มีความสำคัญมากๆนะครับท่านจะต้องตรวจดูให้ดีไม่ต้องใส่ขีดคั่นระหว่างตัวอักษรและตัวเลขนะครับ2ตัวแรกก็คือตัวอักษรภาษาอังกฤษส่วน10ตัวหลังก็คือตัวเลขนะครับท่านดูตรงนี้นะครับจะมีอักษรอยู่10ตัว2ตัวแรกเป็นภาษาอังกฤษนะครับส่วน10ตัวหลังก็จะเป็นตัวเลขนะครับ ตรงนี้นะครับผู้ที่มีบัตรแบบเก่าท่านจะต้องรีบไปทำบัตรเป็นแบบสมาร์ทการ์ดนะครับเพื่อให้มีเลขรหัสหลังบัตรที่ถูกต้อง เมื่อลงทะเบียนแล้วนะครับก็หมั่นตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.เราชนะ.com นะครับหากยังไม่สำเร็จท่านสามารถลงทะเบียนใหม่ได้ทันทีนะครับหลังจากมีข้อความแจ้งเตือนแล้วนะครับต่อมานะครับใน5จุดที่พบบ่อยๆเลยนะครับว่ามีผิดพลาดอยู่เป็นประจำตัวแรกในช่องแรกนะครับซ้ายมือเนี่ยก็คือซ้ายมือที่เป็นสีแดงนะครับกรอบสีแดงนี่คือที่ผิดบ่อยนะครับส่วนขวามือที่เป็นสีเขียวเครื่องหมายถูกก็คือที่ถูกต้องนะครับ การกรอกชื่อเนี่ยท่านไม่ต้องใส่คำนำหน้าชื่อนะครับ ต่อมาช่องที่2เนี่ยชื่อกลาง ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับและต่อมานามสกุลนะครับนามสกุลเนี่ยจะต้องตรวจสอบ เกี่ยวกับเรื่องของคำผิดคำถูกให้เรียบร้อยนะครับการสะกดคำ ต่อมาเลขบัตรประจำตัวประชาชนควรจะกรอกให้ครบทั้ง13หลักนะครับและในช่องต่อมาก็คือรหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนก็ไม่ต้องใส่ขีดนะครับที่ถูกต้องก็คือในกรอบสีเขียวทางด้านขวานะครับ ต่อมาวันเดือนปีเกิดนะครับถ้า ท่านมีครบเลยนะครับก็ติ๊กช่องแรกนะครับก็คือมีวันเดือนและปีเกิดถ้ามีเฉพาะเดือนและปีเกิดก็ติ๊กในช่องที่2นะครับติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับถ้ามีเฉพาะปีเกิดก็ติ๊กช่องสุดท้าย นะครับแล้วท่านก็กรอกเฉพาะที่ท่านมีนะครับเมื่อติ๊กถูกต้องแล้วเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นเฉพาะปีเกิดนะครับติ๊กที่ช่องเฉพาะปีเกิดแล้วก็กรอกเฉพาะปีเกิดเท่านั้นนะครับวันเกิดและเดือนเกิดไม่ต้องกรอกข้อมูลนะครับ เน้นย้ำตรงนี้นะครับผู้ที่มีบัตรประชาชนแบบเก่าเนี่ยให้รีบไปทำบัตรแบบสมาร์ทการ์ดเพื่อให้มีเลขรหัสบัตรที่ถูกต้องนะครับ สำหรับท่านที่มีปัญหาและข้อสงสัยเกี่ยวกับโครงการเราชนะนะครับท่านสามารถติดต่อหน่วยงานต่างๆดังต่อไปนี้นะครับในเรื่องของการลงทะเบียนการใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังท่านสามารถติดต่อศูนย์ช่วยเหลือผู้เข้าร่วมโครงการเราชนะได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับหมายเลขโทรศัพท์ 02 111 1144 สำหรับการใช้สิทธิ์ของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐท่านสามารถติดต่อได้ที่ call center บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 02 109 2345 ในวันและเวลาราชการนะครับ ต่อมาสำหรับร้านค้าธงฟ้าสำหรับรายการรับเงินภาครัฐและการใช้แอปพลิเคชันถุงเงินท่านติดต่อธนาคารกรุงไทยนะครับหมายเลขโทรศัพท์ 02 111 9999 กด 3 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ต่อมาในเรื่องของคุณสมบัติผู้ได้รับสิทธิ์และข้อเสนอแนะโครงการให้ท่านติดต่อสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง มีจำนวน 9 คู่สายด้วยกันนะครับหมายเลข 02 273 9020 ต่อ 3250 หรือ 3423 หรือ 3424 หรือ 3425 หรือ 3427 หรือ 3429 3430 หรือ 3431 และ 3444 ในวันและเวลาราชการนะครับและนี่ก็คือวิธีการในการกรอกข้อมูลในการลงทะเบียนมาตรการเราชนะนั่นเองนะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ